สวัสดีครับทุกคนนี่คือช่อง View WaChiMali Channel นะครับวันนี้มาแบบเพลียๆเล็กน้อยนะก็หลายๆคนทักเข้ามาในแฟนเพจนะครับผมแล้วถามนะครับผมคำถามหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเป็นคำถามเดิมๆนะคือทหารจะได้กลับบ้านไหม นะครับ จากหลายๆคำถามนะครับ คือ ผมก็อยากจะบอกนะว่าจริงๆอ่ะอันที่จริงอ่ะเขาก็อยากจะปล่อยนะครับผมแต่เขา ไม่สามารถที่จะปล่อยได้จริงๆถ้าทุกคนเห็นเพราะว่าทหารเรือ บางหน่วยปล่อยทหารบกบางหน่วยปล่อย บางที่ปล่อยทหารอากาศปล่อยทุกคนอย่าแบบ มัน มันเทียบกันไม่ได้เพราะว่าบางคนเนี่ยทหารเรือ บางคนท่านสำหรับทหารที่เป็นศูนย์ฝึกแล้วเนี่ยถ้าปล่อยไปมันมีหลายจังหวัดใช่ไหมล่ะมันมีหลายจังหวัดแล้วอย่างถ้าปล่อยไปหมดเลยอ่ะทุกคนก็อยู่ทุกที่ทุกจังหวัดแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจุดที่ทุกคนไปหรือพักอาศัยอยู่เนี่ยมีจุดเสี่ยงแค่ไหนไง คือเวลากลับมาก็ต้องกักตัวก็จะอาจจะเสียเวลาในการฝึกนะอาจจะเสียเวลาในการอะไรมากมายเลยก็ดังนั้นมันก็คือเหตุผลหนึ่งอะที่ทำให้แบบ ทำไม ถึงไม่ปล่อย ก็เพราะว่าศูนย์ฝึกทหารใหม่น่ะมันรวมทหาร อยู่ทุกจังหวัดทุกที่ทุกภาคนะครับผมทุกซอกทุกมุมในประเทศนะ ก็นี่ก็คือหนึ่งเหตุผลนะที่ไม่สามารถปล่อยได้เพราะมันควบคุมยาก แต่สำหรับบางหน่วยเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่าคนที่ไปเนี่ยที่กลับบ้านได้ก็เพราะว่ามันเป็นแค่ จังหวัดเล็กๆ เพราะว่าในจังหวัดนั้นน่ะก็อาจจะมีแค่หน่วยนี้หน่วยเดียวนะครับผมมีคนที่อยู่ในหน่วยนั้นแค่ หน่วยแค่จังหน่วยละไม่กี่จังหวัดก็ควบคุม ง่ายแต่สำหรับศูนย์ฝึกหรือศูนย์ฝึกนยนะก็ยากนะครับผมก็ มันจะแล้วแต่ว่าการตัดสินใจของผู้บังคับบัญชาด้วยแล้วก็การตัดสินใจของ สิ่งแวดล้อมต่างๆมันอธิบายยากนะ ก็อยากให้เข้าใจถ้าได้กลับบ้านเดี๋ยวทหารเขาโทรไปนะครับผม